สวัสดีครับลูกค้าอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการสอนนะครับในเรื่องของเอ่อการ วางเครื่องโปรเจคเตอร์นะครับว่าเราควรจะวางเครื่องอะไรยังไงนะครับ เรามาดูเรื่องของการใช้งานกันก่อนนะครับ ลูกค้าจะเห็นคำว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ตรงนี้นะครับโฟกัสนะครับแล้วก็ keystone นะฮะเวลาเราวางเครื่องเนี่ยเราควรจะต้องวางเครื่องนะครับในลักษณะที่ เป็นโต๊ะนะครับที่เป็นลักษณะขนานกับพื้นนะครับนะครับขนานกับพื้นนะที่ลูกค้าเห็นนะครับ แล้วก็วางเครื่องนะครับให้เป็นลักษณะตรงนะครับ วิ่งตรงเข้าไปที่ฉากนะครับเพื่อให้ได้ภาพที่ชัดเจนที่สุดลูกค้าจะเห็นเลยว่า นะครับภาพเนี่ยออกมาได้คมชัดเพราะเราได้ตั้งค่าไว้แล้วเรียบร้อยถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนตำแหน่งนะครับสมมุติว่าที่ร้านเนี่ย ขยายต้องการที่จะขยายจอด้วยเราก็ต้องถอยเครื่องเข้ามาออกมานะครับจะเห็นว่าเกิดความเบลอของภาพ นะครับ เกิดความเบลอของภาพนะครับ แล้วเราจะทำยังไงนะครับเราก็ต้องไปปรับที่ตัวนะครับตรงนี้นะครับที่เรียกว่าโฟกัส นะฮะ ที่เรียกว่าโฟกัสนะครับเราก็ต้องปรับโฟกัสครับ เพื่อให้ชัดที่สุดนะครับ การวางเครื่องเนี่ยจะเอียงเล็กน้อยก็ได้นะครับเพื่อให้ความคมคมชัดเนี่ยมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ การปรับคางหมูแบบนี้นะครับ ถามว่าปรับได้ไหมปรับได้แต่ว่าความชัดเจนของภาพก็จะลดลงนะฮะ ฉะนั้นการปรับคางหมูเนี่ย แนะนำว่า ไม่ใช้จะดีที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าการใช้การปรับคางหมูก็จะทำให้ความคมชัดของภาพเนี่ยลดลงได้ นะครับ เนี่ยครับลูกค้าจะเห็นว่าทางร้านเนี่ยก็ปรับแล้วมันก็มาคมชัดเหมือนเดิมแล้วนะครับ แล้วถ้าเราปิดไฟล่ะเราปิดไฟนะครับ ยังไงภาพเนี่ยในเรื่องของเวลาเราเล่นเนี่ยถ้าปิดไฟก็ดีสุดอยู่แล้วนะครับ จะเห็นเลยว่ามันภาพมันจะชัดและสว่างมากนะครับ ถ้าเราต้องการจอที่ใหญ่นะครับใหญ่มากกว่านี้นะฮะเราก็ต้องถอยเครื่องไปเรื่อยๆ นะฮะ การปรับภาพเนี่ยไม่ได้ตายตัวนะครับลูกค้าไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่า เอ่อ คางหมูเนี่ยปรับเป็นสูงองศานะบางทีต้องปรับให้มันเอียงเข้าบ้าง ออกออกบ้างนิดหน่อยนะครับ เอียงเข้าบ้างออกบ้างนิดหน่อยคือยังไงอ่าสมมุติลูกค้าเห็น ตรงนี้ไหมครับ อ่า อาจจะดูยากนิดนึงนะครับอ่ะอย่างนี้แล้วกันนะฮะจะได้เห็นชัดลูกค้าเห็นเส้นคางหมูตรงนี้ไหมฮะ ที่เหมือนเป็นเส้นตัวใหญ่ๆหลักๆเนี่ย เนี่ยฮะมันจะมีตัวเรื่องนี้อยู่จะเห็นว่าทางร้านเนี่ยเอียงไปทางขวาของควางของคางหมูนิดนึง นะครับคือไม่ได้ไม่ได้อยู่ตรงกลางพอดี อันนี้คือศูนย์เปอร์เซ็นต์นะฮะถ้าเรา ถ้าเราจัดจัดตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับอยู่ตรงกลางเนี่ยมันคือศูนย์เปอร์เซ็นต์แต่บางทีเราก็เอียงขวานิดนึงนิดเดียวซ้ายนิดนึงเพื่อให้ภาพมันชัดที่สุดที่จะทำได้นะครับหลังจากนั้นเราก็ปรับโฟกัสนะครับที่ด้านบนตรงนี้ นะฮะ ซึ่งมันก็คือ อยู่ที่ว่า ทางลูกค้าเลยนะครับว่าจะทำยังไงนะครับเพื่อให้ได้ภาพที่ดีที่สุดนะครับเพราะแต่ละบ้านเนี่ยองค์ประกอบบ้านแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกัน นะครับ นะฮะ เดี๋ยวทางร้านเปิดไฟ ให้ดูนะครับจะได้ชัดหน่อย นะครับ นะครับเดี๋ยวต้องฉายไฟลงที่เครื่องนิดนึงนะครับ เพื่อให้เกิดความคมชัดของภาพ จะได้เห็นนะครับว่าควรจะต้องปรับยังไง ครับ ครับ เนี่ยครับ ลูกค้าจะเห็นคำว่า keystone ตรงนี้ฮะคือบางที keystone ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะอยู่ตรงกลางนี้ใช่ไหมฮะ เนี่ยอยู่ตรงกลางนี้มันไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงกลางตลอดนะฮะอาจจะขวาเล็กน้อยซ้ายเล็กน้อยเพื่อทำให้ภาพเนี่ยมันไม่เบลอ นะครับแล้วเราก็ปรับโฟกัสตรงนี้ตรงนี้คือการปรับโฟกัสทุกๆครั้งที่เราย้ายตำแหน่งของเครื่องนั่นเองนะครับ นะฮะก็จะประมาณนี้ นะครับก็จะประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องปิดไฟหน่อยนะฮะเพราะว่าถ้าเปิดไฟไว้เนี่ยยังไงภาพก็ ก็ต้องจางอยู่แล้วนะครับเป็นปกตินะครับ นะฮะ อ่าลูกค้าก็จะเห็นถึงเรื่องของความคมชัดนะครับที่ได้นะครับประมาณนี้ ยิ่งภาพใหญ่เนี่ย ความเบลอของภาพก็จะมีมากขึ้นนะครับตามตัวนี้ก็ต้องแจ้งจริงๆนะครับเพราะว่า มัน มันเป็นข้อจำกัดในบางส่วนของเครื่องนะครับ เพราะว่าจอเขาเป็นจอแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับไม่ใช่เป็นแบบ Full เอช ดี แต่ถือว่าในเครื่องระดับราคานี้เนี่ยราคาประมาณ สามพัน เนี่ยมันทำได้เต็มที่ของมันแล้วแล้วก็ภาพเนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยกว่าสมัยก่อนเยอะนะฮะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเครื่องเนี่ยราคา สองถึงสามพัน ไม่ได้แบบนี้นะครับไม่ได้คมชัด ไม่ได้ระบบ Android ไม่มีอะไรเลยนะฮะส่องภาพได้อย่างเดียวแถมภาพแตกด้วยแต่ก่อนที่ภาพแตกนะครับเครื่อง สองถึงสามพัน แต่ก่อนไม่มีนะฮะแล้วก็เครื่องรุ่นถูกๆเลยนี่คือภาพแตกเลย อันนี้คือแบบมันเต็มที่ของเขาแล้วจริงๆนะครับในราคา สองถึงสามพัน บาทนะครับสำหรับรุ่น Owlenz เอส ดี หนึ่งห้าศูนย์ และรวมถึงรุ่นอื่นๆของที่ร้านด้วยนะครับที่เป็นแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับมันเป็นข้อจำกัดในเรื่องของอุปกรณ์เขานะครับ แต่ถึงยังไงเราก็เราก็ถ้าลูกค้าดูภาพก็จะเห็นว่าอันเนี้ยเราก็ปรับได้เต็มที่นะฮะอย่างมากที่สุดที่จะทำได้แล้ว นะครับ ก็อยู่ที่ทางลูกค้านะครับต้องไปปรับปรับวางให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับในเรื่องของตัวตำแหน่งการวางของตัว ใต้เครื่องนะครับ ขออนุญาตนะครับ เพราะว่าต้องส่องไฟเข้าเครื่องก็ ตรงนี้นะครับที่เป็นตัวฐานรองเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็คือเอามาใช้ได้นะฮะ แต่การแหงนเครื่องขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ความเบลอของภาพเพิ่มมากขึ้นเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราวางปุ๊บอ่าเครื่องมันก็จะเอียงขึ้นครับพอเอียงขึ้นเสร็จก็ต้องไปปรับ keystone กันใหม่ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ว่า ท่านต้องเข้าใจว่าการไม่ปรับอะไรเลย หรือว่าการใส่ค่าดั้งเดิมของมันก็คือหมุนเข้าไปอย่างนี้นะครับ เราก็ปรับคางหมูตรงนี้เล็กน้อยนะครับ แล้วปรับโฟกัสให้ชัดเนี่ย อันนี้จะเป็นการตั้งค่าที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ของตัวเครื่องโปรเจคเตอร์ตัว Owlenz นะครับผม โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในเรื่องของการตั้งค่านะครับต่างๆนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผมก็ วันนี้ขอจบคลิปไปก่อนนะฮะอาจจะดูลำบากยุ่งยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าร้านพยายามจะอธิบายให้เข้าใจที่สุดที่จะทำได้นะครับ ว่าเครื่องเนี่ยควรจะวางยังไง นะครับ วางเอียงได้ไหมเอียงเอียงแบบนี้ หรือว่าแบบนี้เข้าฉาก นะครับ ลูกค้าก็จะเห็นว่า นะครับ ความเอียงก็จะทำให้ ขอบภาพเนี่ยมีสิทธิ์เบลอได้นะครับ ยิ่งเอียงยิ่งเบลอนะครับ ฉะนั้น เราแนะนำว่ายิงตรงนะครับ ลักษณะของการยิงตรงเข้าฉากก็คือ ขนานนะครับ เครื่องขนานพื้นนะครับ และยิงตรงเข้าไปเลยเข้าฉากนะครับ ประมาณนี้